ท้องฟ้ายามเย็นครับผม ที่ราชบุรี สวยงามครับ ท้องฟ้า สวยงามน่าชม ยามเย็นๆ อากาศ แจ่มใส ยามเย็นๆครับผม สวยงามมากครับเย็นนี้ ราชบุรีจอมบึงครับผม